หล่อตรงไหน
โอ้ยเหี้ยหน้าอย่างกับปลาบู่ชนเขื่อนมันก็เหลืองแปลงมั้งเหอะ
โอ้ยวาสนามึงนี่เนาะวาสนามึงนี่เนาะได้กูเป็นผัวนี่โว้ย
วาสนามึงอะแหละ
วาสนามึงอะไร
ได้กูเป็นเมียไง
เกี่ยวอะไรกัน
ไอ้เหี้ยดูหน้ามึงดิหน้ามึงอะหน้ากูอะ
อ้าวทำไมหน้ากูไม่หล่อตรงไหน
วาสนา โอ้ยเหี้ยหน้าอย่างกับปลาบู่ชนเขื่อนหน้าอย่างกับปลาบู่ชนเขื่อน ฟันก็เหลืองแปลงมั้งเหอะฟันก็เหลืองแปลงมั้งเหอะ
อ๋อ
ฟันมึงอะเหลืองอย่างกับทางม้าลายเลย เหลืองเหมือนทางที่เขาขึ้นลูกระนาดอะที่เขาทาสีเหลืองอะเขาทาสีเหลืองอะ วาสนาใคร
แต่ถ้ามึงว่าจังซี่ก็พอจบกันนี่ จบกันไปน้อง จบกัน จบกันไปกูบอกเอามันแล้วกูบอกมันเป็นเมียแล้ว